สวัสดีครับ Yim Training คลิปนี้จะมาอธิบายการใส่ข้อมูลลงในตาราง Product Assortment นะครับ เพื่อให้น้อง เออทีมแอดมินเนี่ยสามารถอัปเดตตารางนี้ได้นะครับ ตาราง Product Assortment มันใช้ประโยชน์อยู่ใน เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ที่ใช้ประโยชน์อยู่ใน ตัว tracking invoice นะครับ ที่น้อง ขวัญพิลมนะครับ น้องบูมเนี่ย อัปเดตทุกๆวันอังคารแล้วก็ วันศุกร์นะครับ ไอตัว Product ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยมันคือข้อมูลที่ อยู่ใน Product Assortment ที่ถูกบวกบวกกันมานะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเดือนล่าสุดนะครับ ทีนี้ ไฟล์นี้ ในทุกต้นเดือน ถ้าเราจะ เราต้องอัปเดตไฟล์นี้นะครับ ชีตนี้ให้มันอัปเดตเสมอนะครับ ณ ปัจจุบันนี้คือวันที่ สิบ เดือนพฤษภา เรามาดูวิธีการทำกันก่อนว่าเราทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิด บี ไอ ขึ้นมานะครับ มาที่โฟลเดอร์พี่ยิ้มนะครับ เมื่อเข้าโฟลเดอร์พี่ยิ้มมาแล้วนะฮะ ก็ให้ ดับเบิลคลิกนะครับ เข้ามาอัปเดตที่ตัว Sale by Unit สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับ แล้วก็เราก็กดอัปเดตนะครับ กดอัปเดตนะครับ refresh ตรงนี้นะครับ เมื่อ refresh เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้พี่ refresh ไปแล้วนะครับ วันที่ เก้า เดือน ห้า แล้วก็ดึงไฟล์ออกมานะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเป็น Excel นะครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเป็น Excel เราก็จะได้ไฟล์หน้าตานี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ ชีตที่เราจะใช้นะครับ เราใช้ชีตเซลล์นะครับ โดยที่เลือกของกองข้อมูลเฉพาะ แซด เอฟ สอง หรือตัวซื้อเท่านั้นนะฮะ แล้วเราก็เลือกช่วงข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ <coughs> ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คอลัมน์ A นะครับ จนถึงคอลัมน์เดือนล่าสุดนะครับ ในที่นี้เราจะทำถึงเดือนสี่นะครับ กด Control Shift แล้วกดลงนะครับ ก็จะเลือกให้แล้ว Copy นะครับ เมื่อ Copy แล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ใน Sheet Product Assortment นะครับ ที่เป็น Sheet Data นะครับ ไฟล์ Product สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Product Assortment Sheet Data แล้วก็มาวางตรงนี้ฮะ เมื่อกี้เราเริ่มต้นที่ Year นะครับ เรามาวางที่ Year นะครับ เมื่อเราวางแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ การทำ Text to Column ของ Customer Code นะครับ นะครับ ทำ Text to Column นะครับ คลิกแล้วกด F เลยนะครับ มันก็ Text to Column ให้เพื่อเปลี่ยนจากข้อมูลที่เป็น Text มาเป็น ข้อมูลที่เป็น Data เฉยๆนะครับ แล้วก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ในชีตของ เอ่อในไม่ใช่ชีตในคอลัมน์ K นะครับ ก็คือ Mat Code นะครับ Material Code นะครับ เมื่อทำลักษณะเดียวกันแล้วนะครับ ให้น้องเช็คนะครับว่าสูตรเนี่ย มันลงไปครบหรือเปล่านะครับ ในที่นี้พี่ทำสูตรลงไปครบแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ครบนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันยังไม่ครบ ครับเราก็จัดการนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จัดการนะครับดับเบิลคลิกมันลงมานะครับ มันก็จะครบเลย ครับ เช็คที่สาเช็คอีกอันหนึ่งก็คือเช็คเรื่องของ Data นะครับว่า Data เนี่ยมัน ที่เป็น Product เนี่ยมันมี เอ็น เอ หรือเปล่านะครับ ในที่นี้มันมี เอ็น เอ อยู่อันหนึ่ง ก็คือเป็น ตัว ยู เอส ที ที่เพิ่มเป็นโค้ดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ สิ่งที่น้องต้องทำคือไปอัปเดต ชีตนี้ครับชีต Product Index นะครับ ที่ทำไว้รอล่วงหน้าแล้วนะครับ ที่ขออนุญาตก๊อปนะครับ ก๊อปมาวางนะครับ เมื่อก๊อปมาวางแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่น้องเห็นเป็น เอ็น เอ อยู่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นโค้ดให้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บ ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะถูกมาวางไว้ตรงนี้อยู่แล้ว เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ทำทำต่อไปคือให้ Copy นะครับ Copy จากตรงไหนครับ จากตรงคอลัมน์ A นะครับ แถวที่สองนะครับ โรที่สองนะครับ แล้วก็ Copy มาจนถึง โน้ตเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl Shift แล้วกดลงนะครับ แล้วเราก็ Copy มันไป นะครับ ไปวางไว้ที่ไหนครับ ไปวางไว้ที่ ไฟล์ ตัว tracking นี่แหละครับ แล้วก็เป็นชีตที่เป็นชีต สองพันยี่สิบเอ็ด assortment นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกขวา นะครับ ที่เราได้ก๊อปมานะครับ copy นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้เป็น value เลยครับ ทุกอย่างมันก็จะถูกวางลงไปในนี้ ให้อย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันก็จะรันไปที่ assortment ให้เรา นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ น้องก็จะทำให้ assortment ใน ไฟล์ของ tracking invoice premium ของขวัญพิรมเนี่ย สมบูรณ์ได้ นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ทำงานที่เรารักกัน สวัสดีครับ